ใครที่แอบชื่นชมคุณอยู่เงียบๆนะตอนนี้นะคะ เขาชื่นชมคุณที่คุณมีความเข้มแข็งแล้วก็คุณเป็นคนที่ฉลาดนะคะเนี่ย เป็นคนที่ชัดเจนเนาะเนี่ย เขาแอบชื่นชมแล้วก็ เขารู้สึกแบบประทับใจในตัวคุณอะมันเป็นคนที่มั่นคงด้วยน่ะ ใจจริงเขาอะ รู้สึกดีกับคุณอยาก สานสัมพันธ์กับคุณอยาก เหมือนแบบ มีความชื่นชมคุณแล้วก็อยากเข้ามาในชีวิตคุณนะคะเนี่ย น่าจะอยู่ไกลกันเนาะน่าจะมีอายุน้อยกว่าคุณด้วยค่ะเขาอยู่ไกลจากคุณแล้วก็มีอายุน้อยกว่าคุณเนาะ เขายังตามดูตามส่องชีวิตคุณนั่นเนี่ยตามโซเชียลอะไรอย่างเงี้ยค่ะเนี่ยเขามองว่าคุณนอกจากเป็นคนที่ฉลาดเป็นคนที่แบบ มองอะไรขาดน่ะเป็นคนเก่งฉลาดแล้วเป็นคนที่มีความเข้มแข็งเนาะคุณยังเป็นคนที่มีเสน่ห์ด้วยอ่ะเป็นคนที่ทำงานเก่งนะคะเขามองว่าคุณเป็นคนที่ทำงานเก่งแล้วก็ เป็นคนที่ดูเซ็กซี่ด้วยนะเนี่ย คุณสามารถเริ่มต้นชีวิตใหม่ได้ด้วยตัวคุณเองนะ ไม่ว่าคุณจะเจออะไรมา คุณสามารถเริ่มต้น ชีวิตตัวเองได้ใหม่ได้ทุกครั้งนะคะเนี่ย เขาน่าจะดูคุณสักพักหนึ่งแล้วนะรู้สึกชื่นชมรู้สึกแบบชอบในความเป็นตัวของตัวคุณเองนะคุณมีความมั่นใจด้วยอะไรเงี้ยค่ะเนี่ย ไม่แน่ใจว่าคุณรู้ตัวหรือเปล่าแต่คนเนี้ย ชื่นชมคุณอยู่ไกลๆอ่ะน่าจะตามดูคุณสักพักหนึ่งแล้วอะไรเงี้ยแต่อาจจะยังไม่เปิดเผยตัวเนาะเพราะว่าเขาน่าจะรอเวลาที่เหมาะสมนะคะตอนเนี้ย ดูเพิ่มซิว่ายังไง ใช่ค่ะเขารอเวลาที่เหมาะสม เวลาที่เหมาะสมที่จะเข้ามาในชีวิตคุณน่ะช้าแต่ชัวร์นะคนคนนี้เขาเป็นประเภทแบบเนี้ยเขาจะ take action ช้านะคะเพราะว่าเป็นคนที่รอบคอบน่ะก่อนที่จะ take action แล้วเขามั่นใจแล้วอะไรเงี้ยอยากเข้ามาในชีวิตคุณน่ะ เขาคอยดูคุณอยู่ตอนนี้เป็นความประทับใจแล้วเขาแบบ เพื่อความแน่ใจเพื่อความมั่นใจอะไรเงี้ยเขาจะเข้ามาในเวลาที่ใช่อะไรเงี้ยที่เขาแบบแน่ใจแล้วอะไรเงี้ยค่ะเนี่ย คนคนนี้จะเข้ามาแบบ เติมเต็มชีวิตคุณจะเข้ามาเปลี่ยนแปลงชีวิตคุณน่ะ คือไม่ว่าคุณจะคุยกับเขาครั้งแรกหรือว่าเจอเขาครั้งแรกอ่ะ คือมันก็จะเป็นความรู้สึกที่แบบชอบเลยนะคะความรู้สึกคุณจะรู้สึกประทับใจในตัวเขาเลยรู้สึกชอบเขาเลยอะไรเงี้ยแต่เขาอะชอบคุณมานานแล้วแบบคอยมองคอยตามคุณอยู่อะไรเงี้ยค่ะเนี่ยน่าจะเป็นแฟนคลับคุณเลยแหละคนเนี้ย ค่ะขอบคุณค่ะ